Home Tour.
นี่คือไม้กวาด
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาด EP ต่อไป ขอบคุณนะคะ
Home Tour แม่บ้านตาสวด เช้าแล้วตอนนี้ยังไม่สาย ตื่นมาก็หิวข้าว หิวข้าวก่อนหิวข้าวหิวข้าวแล้วก็ร้องเพลงร้องเพลงแล้วก็เฮ็ดกับข้าวไปนำสุคิรินก็คือฝนตกเบิดมือเบิดเว้นนะพี่น้องนะ มันก็จะมีบางวันนะที่มีแดดออกบ้าง ฝนตกซะส่วนหลายนะคะนะ วันนี้ก็ผีเข้าสิงสามีอยากทำความสะอาดบ้าน โอ้แกแอมมาล้างนะเป็นอย่างที่รักเอื้อได้เลยที่รักจัดไปเฮา หากระสีดสีดล่างๆได้ แต่ก็คือมันแกะยากอ่ะ มันไม่รู้อ่ะ เราไม่ใช่ช่างนะคะ แต่เราก็พยายามที่จะล้างแอร์ของเรานะคะ แอร์ก็คือใช้งานมาแล้วนะคะ8 เดือน8หรือ7เออ7มั้ง นี่ พี่ไผ่ก็คือดูใน YouTube อุ้มก็เป็นแม่บ้านนะคะ ก็มา เอาผ้านะคะ เข้าเครื่องอบนะคะ ปั่นแล้วก็มีเครื่องอบค่ะ ใครแน่ค่ะ ใครแน่ที่มีเครื่องอบนะคะ ข้างนอกก็คือฝนตกค่ะ ตากไว้คือซีเมนต์หึงยึงละค่ะดูค่ะว่าฝนตกแดดออกนะคะ เราว่ากันไว้นะคะว่าวันนี้นะคะ ถ้าอากาศดีเราก็จะไปทำหน้าบ้าน แต่ว่า มันมี feel ค่ะ มันมีอารมณ์ที่แบบอยากทำหน้าบ้านนะคะ ทุกคน เราก็ซื้อหินมาจ้ะ หินสองสอบนะคะ สอบละ100ละมั้ง150หรือ100เลยจำไม่ได้ผัวไปซื้อนะคะ นี่ค่ะ ใส่แรงงานค่ะ ต้องโดนปรับค่ะ โดนปรับ3,000นะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ ค่าเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ทำจ้ะจ้ะ อยากใส่นิ้ว อยากใส่มือเจ้าของ ให้เขาเห็นว่าเฮานี่แบบทุ่มเททุ่มทุนไปเลยยิบยิบยิบอ่ะจวกจวก สังเกตว่าตั้งแต่เว้ามานี่ก็บ่ทันได้เห็นเปลี่ยนชุดแม่นบ่จ้ะแม่นจ้ะน้ำบ่ทันอาบจ้ะโอ้ยผู้ใดสิมาอาบน้ำเนาะจังหวะนี้ก็ต้องเฮ็ดเวียกก่อนละเนาะเขาก็บ่ทันได้กินแน่นี่ทอดไข่ไว้แล้วแล้ว โอ้ยผัวก็มันหลายล้างฮอดรถพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยมันได้ที่รักมื้อนี้โอ้ยล้างรถกันนะ ล้างรถว่าซั่นฝนตกเบิดมื้อหอแต่มาล้างรถ มันเป็นสีส้มแบบมันๆว่าซั่นว่าขณะนี้เวลาก็บ่าย 3แล้วนะคะ ออกมาล้างรถออกมาเฮ็ดหน้าบ้านนะคะ แต่เช้าๆก็บ่มาเฮ็ดนะคะ ระหว่างที่ทำหน้าบ้านอยู่นะคะ อุ้มก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะคะ ชอบฟังเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยอุ้มก็เปิดเพลงฟังนะคะ สามีก็ล้างรถอุ้มก็ทำหน้าบ้านเคลียร์หน้าบ้านค่ะ เอาหินมาเทถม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 แน่อ๋อเป็นผู้หญิงบอบบางค่ะ ยกของหนักบ่ได้ค่ะฝนแล้วผัวใส่ฉ่ำเลยนะคะ จังหวะนี้นะคะเฮาก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮาก็เม้าม้อยกันได้ว่าอุ้ยหินคือสิบ่พอดอกสองสอบที่รักคือสิได้ซื้อมาอีกจัก3 4 5สอบนี่แหละเนาะเฮ็ดจังไดเนาะนี่เนาะโอ้คิดละ โอ้มีต้นไม้หน้าบ้านบ่ดีเด้ซินแสเพิ่นว่ามันไม่ดีนะ มันรากมันจะเข้าบ้านหรืออะไรอย่างนี้ทางเข้าบ้านนะมันมีต้นไม้ใหญ่มันไม่ดีว่าซั่นว่า อันนี้ก็ไม้เล็กค่ะ ยังบ่ทันได้เจอตอใหญ่ค่ะ มันมีตอใหญ่เด้อพี่น้องถ้าเบิ่งอีกจักหน่อยเด้อ ตอนนี้เฮาก็สิมีต้นไม้ต้นน้อยๆนี่ล่ะแต่ว่าหากมัน <laughs> หากฝอยยาวอยู่เด้จักหน่อย เอาวะเฮ็ดหน้าบ้านคักๆดูงวดนี้คือสิถูกเลขนำเขาละพี่น้อง ศูนย์นะ ส่งมันว่าผัวส่งมันว่ามื้อนี้เอาจัดดูที่รักจัดดู มาซอยกันเอาต้นไม้ออก ผัวก็บอกแล้วสิสี่นิ้วสี่เป็นสี่ตายกับเมียแล้ว ผู้เมียก็ลกดึงลกดึงบ่พากันมีมีดนะคะ พี่น้องค่ะบ้านมีนะคะมีแต่มีดอันสับซี้นนะคะสับซี้นสับผักนะคะ ฉันก็ย่างกันมาค่ะ ฉันก็ย่างทำทำมาหยิบมาจับมานั่นมานี่นะคะ หยิบกิ่งไม้เนี่ยฉันก็จ่มโอ้เมื่อยแฮงบ่ชอบ มันไม่ใช่อะที่รัก ฉันก็เมื่อยเป็นนะคะ ฉันก็หยิบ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 สิ่งที่เขาตัดออกไปค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศที่สุคิรินนะคะ จังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละซะส่วนมากนะคะ ช่วงนี้ก็จะคือแบบฝนนะคะ บ้านเฮาอากาศคือสิหนาวนะคะเนาะภาคอีสานบ้านเฮานี่บรรยากาศหนาวเย็นเป็นตาหน่ายฮอดหน้าหนาวก็ต้องหาคนกอดกอดผู้ใดก็บ่คือกอดเจ้านะคะนะผัวก็มาแล้วหาแนวมาสับ จอบเสียมอุปกรณ์ซุอย่างยืมบ้านไอ้แม็กว่าซั่นทีนี้ก็คิดยากเลยสิเอาออกดีบ่วะหรือสิเอาไว้โอ้ยเอาออกรถเฒ่าเอาออกพอสิดึงแล้วเอาบักเช็คยักษ์เขียวของเฮาบักยักษ์เขียวเอาไป ดึงอึบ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 โอ้ยบ่มีแฮงบ่มีแฮงบ่ไหวโอ้ที่รักมาซอยเฮาหน่อยเถอะโอ้เอาได้เลยจ้าที่รักเดี๋ยวช่วยจ๊อกจ๊อกแล้วขุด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 ขี้โป่งเนี่ยขุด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 โอ้ขุดขุดเบรกนูนโอ้ขุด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 โอ้มันสิเลี้ยวบ่วะผัวลืมจมแล้วผัวก็เลยลุกโอ้ยกูลุกเองก็ได้โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำช่วยนะ นี่แน่อึดอึดใส่พลังอึบอึบเอ้ยบ่มีหยังที่เฮ็ดบ่ได้ผัวกูจมแล้วผัวกูจมแล้วอู้อู้โอ้ยทั้งจมไปทั้งหิวข้าวบอกว่าโอ้ยหิวข้าวหิวข้าวไอหิวข้าวโอ้ยก็เจียวไข่ไว้คือบ่ไปกินล่ะพากันเถียงกันเด้โอ้ยเฮ็ดอีหยังก็สร้างเนาะพาสิพากันเถียงกันนะเพิ่นก็ดึงแล้วอึบอ้าวจ้ะอ่ะอ่ะเฮ้ยอันนี้คือน้องแจ็คนะคะ น้องแจ็คก็คือน่ารักมากมาช่วยนะคะ มาช่วยมาดมนะคะมาดมมาดมดากข้าพเจ้านะคะข้าพเจ้าคือดากเหม็นนะคะน้ำบ่ได้อาบมาได้กินเหม็นนะจังหวะนี้โอ้ยเมื่อยหลายอันบัดมาเจ้าของฉันผูกไว้นะคะเพราะว่าโชกุนนะคะโชกุนมักเห่านะคะโอ้โทรศัพท์ตกที่รัก oh no นะคะโอ้โทรศัพท์ตกเป็นยังบ่บ่เป็นเพราะว่าติดฟิล์มนะเนาะดีเนาะโฆษณาบ่เขาก็เลยบ่บอกนะคะว่าใส่ติดฟิล์มอหย่างนะคะ ฉันก็ขุดจ้ะเห็นไหมคะว่ามันก็คือจะเสร็จแล้วค่ะต้นนี้ แต่ฉันก็โยกโยกอยู่ค่ะ ฉันก็โยกโยกสักพักพวกก็บอกว่ามาดึงให้ดึงซอยสิบ่เลี้ยวว่ะอึบอึบเอามันยักเขียวยักเขียวค่ะเช็คยักเขียว โอ้ยยามใดก็สิเอายักษ์เขียวไปเฮ็ดเป็นหนังเนาะสิส่งผัวไปแคสดอกหนาคือยักษ์เขียวว่าพี่น้องว่าโอ้ยเช็คผู้ขายยักษ์เนาะส่วนฉันก็เป็นฟิโอนาเวอร์ชันจ่อยนะคะฟิโอนาเวอร์ชันจ่อยแต่ว่าเป็นเจ้าหญิงนะคะ เป็นคนธรรมดาเลยค่ะ นี่นะคะ คือสภาพหน้าบ้านนะคะ ฝนตกมันก็สิจืนค่ะข้างๆบ้านบ้านพี่ตูนบ้านพี่เก่งก็คือเพิ่นเทปูนอหย่างเบิดแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วมีหลังคาเด้เบิ่งสังเกตเบิ่งบ้านเจ้าของโอ้โหหลังคาก็บ่มีหน้าบ้านก็จืนก็แฉะนะคะ มื้อดีคืนดีนะคะก็สิมีแมวมาขี้ใส่หน้าบ้านบางเที่ยบักแจ็คก็มาขี้ใส่หน้าบ้านนะคะมาเล่นนำกันดูดูก็มาเขี่ยกันดมดีดี แอร์มันยังดูดเข้าดูดเข้า บางเทื่อข่อยก็ฝันเด้ ข่อยก็ฝันว่า ฝันว่าเหม็นน้ำเน่าว่าซั่น ตื่นขึ้นมาผัวจ่ม หมาตัวใดมาขี้ใส่หน้าบ้าน ขี้ก็บ่ไง โอ้ย เหม็นแต่ขี้แมวขี้หมานี่ แต่แมวบ้านเจ้าของฉันก็เก็บขี้ซุมื้ออยู่ ก็เหม็นคือกันอยู่ นี่ฉันก็พากันทำนะคะ สองคนผัวเมียก็จ่มๆ จ่มให้ฉันนะคะ ว่าฉันคือแบบ คือเฮ็ดช้าแท้ จั่งซั้นจั่งซี้ ทางนี้ก็หางานค่ะ หางานให้เฮ็ดเลย ว่าสิขุดแบบเฮ็ดน้ำเป็นร่องไปเนาะ เฮ็ดให้มันเป็นร่องใส่หน้าบ้านคือจั่งเพิ่นว่าซั่นว่า ฉันก็แนมเห็นตอไม้ใหญ่แล้ว ฉันก็ โอ้ ตอไม้ใหญ่ปานนี้ บ่ต้องถามซินแสดอก นี่ เดี๋ยวหมออุ้มนี่แหละสิบอกว่ามันเป็นจั่งใด เพิ่นว่ามีตอหน้าบ้านนี่มันบ่ดี มันบังประตู มันสิ เงินทองมันสิบ่ไหลเข้ามาเด้พี่น้อง มันสิบ่มีสิ่งดีๆเข้ามา เพิ่นมาเบิ่งมันก็สิถามว่า สมมุติเจ้านี่เป็นหนี้เป็นสินบ่นี่ หาเงินก็บ่มาเนาะบ่นี่ ตั้งแต่ถนนนี่สูงกว่าบ้านนี่เขาก็ไม่ดีนะคะ เขาบอกว่ามันไม่ดีนะคะ เราต้องหาอะไรมาแก้เคล็ดมาทำแบบนี้นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วก็เชื่อเรื่องพวกนี้ค่ะ แบบสายมูอยู่แล้วนะคะ ก็เลยใส่ผัว เอาออกเดี๋ยวนี้ มึงสิเอาออกบ่เอาออก บัดแรกว่าสิถมว่าซั่นว่า สิเอาปูนมาถมเลย สิเฮ็ดเป็นตอต้องร่องขึ้นมาว่าซั่น มันก็ไม่ใช่นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็ต้องขุดค่ะ ปาดว่าขุดจั่งใดก็บ่ออก อะไรใส่ความพยายาม ถามเขาว่ามันเอียงบ่ที่รัก มันไคแหน่บ่ มันคือทรงสิออกแหน่บ่ว่าซั่น เอาแท้ละเด้ ว่าสิใส่หมา อันหมาแจ็คแหละ แจ็คมาขุดซอยนะ จังหวะนี้แจ็คก็บ่อยากขุดค่ะ นี่ละหมาโชกุน มึนสุดแล้วแถวนี้โชกุนดื้อ มักเห่ากะเบิดเมือง ดื้อ ให้มันขุดก่อนเพื่อมันจ่อย นี่ก็คือใช้ energy แบบเยอะมาก ใช้พลังงานเยอะมากค่ะวันนี้ เฮาสิได้อยู่ภาคใต้นี่ก็สิหลายปีนะคะ เพราะว่าพี่ไผ่เขาก็มาบรรจุทำงานที่นี่นะคะ ส่วนเราเป็นแม่บ้านเราก็จะต้องอยู่กับเขานะคะ เป็นภรรยานะคะ อยู่ที่สามจังหวัดนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ นะครับผม ส่วนงานที่อุ้มนะทำนะคะ อุ้มก็จะทำเกี่ยวกับออนไลน์นี่แหละค่ะ ถ้าทำ YouTube ปังนะคะ ก็อยากจะมีรายได้ในช่องทางนี้แหละค่ะ เผื่อมีใครสนใจจะจ้างนะคะ จ้างได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ค่าตัวก็ยังถูกอยู่นะคะ ถ้าดังกว่านี้นะคะ ฉันจะอัพค่าตัวเพิ่มขึ้นละค่ะ เอางัดไปงัดมา อึ๊บ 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 อ้าวหัก ชิบหาย บักจกไอ้แม็ก พัง เฮ็ดจั่งใด ไปซื้อค่ะ ไปซื้อ ซื้อไส้เพิ่นนะคะ ซื้อไส้เพิ่น แล้วก็ออกไปซื้ออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์เพิ่มเติมของเรา ก็เราจะไปซื้อหินเพิ่มค่ะทุกคนค่ะ ซื้อหินแล้วก็จอบเสียมนะคะ บักจกเอามาขุดนะคะ รอบนี้จะเอาแบบดีๆเลยจ้ะ แต่พี่แม็กบอกว่าไปซื้อร้าน 20 บาทว่าซั่น สองคนเราก็ขับรถนะคะ สิให้เบิ่งน้ำเด้อ พี่น้ำขึ้นเด้นี่ นี่ยังขึ้นหน่อยเด้นี่ มีขึ้นหลายกว่านี้เด้นี่ อันนี้คือร้าน 20 บาทนะคะ แต่ของทุกอย่างก็คือ 20 อัพนะคะ ไม่ใช่ว่ามี 20 10 บาท 5 บาทนะคะ ของทุกอย่างก็คือตามนั้นแหละค่ะ ก็ได้มานะคะ เป็นไม้กวาดหยากไย่นะคะ เบิ่งความพยายามอยากเอาเนาะ อยากซื้อ ฉันก็เสียบไปใส่พุ้นน่ะ เกือบฮอดคาร์ซีทลูกแล้ว แทงไปอีกกับผัวจมซะแล้ว ก็พากันขับหาเด้ ขับหาจอบ ขับหาเสียม เพราะว่าร้าน 20 บาทบอกว่าไม่มี ไม่ได้ขายนะคะ ฉันก็ไปค่ะ ไปหาซื้อค่ะ ร้านนี้ยังไง ร้านนี้ก็บอกว่าไม่มี เอาทีนี้ไม่มียังไง หินบอกว่าไม่ส่งนะคะ บอกว่า 5 โมงแล้วเขาจะไม่ส่งนะคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้จะ 5 โมงแล้วค่ะทุกคนค่ะ 5 โมงเย็นค่ะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน โอ้ย แวะ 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 ไปหาซื้อจอบ ที่หวังที่พึ่งสุดท้ายก็คือร้านนะคะ ร้านนี้ละค่ะ บอกผัวจอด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  นี่ได้มาแล้วค่ะ จอบสองด้ามนะคะ ก็คือ 800 บาท บวกไม้นำนี่ก็ด้ามละ 400 เป็น 800 ค่ะ 800 ก็คือใส่เพิ่นอันนึง เก็บไว้ใส่อันนึงนะคะเนาะ รับผิดชอบกันไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณอ้ายแม็กหลายๆนะคะ ที่มาซอยนะคะ มาขุดซอยนะคะ คือใส่แต่อ้ายเพิ่นนั่นล่ะ อิหยังก็มีแต่อ้ายแม็ก อ้ายแม็กนะคะ อ้ายแม็ก อ้ายอามกับเพื่อนต้นนะคะ มื้อนี้นะคะ ก็ซอยกันนะคะ เลยก็ขับรถค่ะ จะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่คือบรรยากาศค่ะ บางเทื่อมันก็ฝนเป็นตาซังเด้ บางเทื่อแดดก็มีแหน่หน่อยๆ บางเทื่อแดดแฮงๆ ขี่รถมอไซค์คือไหม้ ถ้าบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวกับครีมกันแดดนะคะ แต่ก็มีครีมกันแดดที่ใช้ดีอยู่นะคะ แต่สิบ่บอกนะคะ โฆษณาเขาก่อนค่ะ สิบอกว่าใช้ครีมกันแดดอิหยัง ฉันก็เปิดประตูค่ะ ไปเอาไม้กวาดหยากไย่ค่ะ เอ้า ก็เปิดโง่แท้ เออ เปิดได้แน่เถาะ เออ เอากระจกลงสาว คือบ่เอาลงแต่แรกวะ เออ งงคือกัน เอ้ย ได้แล้วไม้กวาดหยากไย่ อีก 2 มื้อเฮ็ดความสะอาดบ้าน มื้อนี้มีฟีล มื้ออื่นก็ขี้คร้านแล้วนะคะ เฮ้ย นี่ค่ะ น้องแจ็คและก็พ่อของเขาค่ะ พี่แม็กนะคะ ก็มาช่วยค่ะ ทั้งใส่ให้ทั้งขุดซอย คือแบบซอยบักคักค่ะ แป๊บๆ ฝนมาอีกแล้ว มาอีกรอบนี้ก็คืออลังการงานสร้าง ขุดจั่งใดเอาจั่งใดก็บ่ออกนะคะ มาซอยบักหลายคนจั่งใดก็บ่ออกนะคะ นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านค่ะ เปิดไปค่ะ ตอนเช้าเป็นยังไงลูก หนูสู้ สู้ สู้ไม่สู้ สู้ หมดพลังงานค่ะวันนี้ นี่คือเสาร์วันใหม่นะคะ ขี่ข้านแล้วค่ะ พูดนะ ไปหาของกินเซเว่นค่ะ คือฝนมันตกเราก็ไม่ทำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้ฝนมันหยุดตกเนาะแล้วค่อยทำเนาะ แล้วก็สั่งหินสั่งอะไรมานะคะ เทปูนให้เรียบร้อยนะคะ แต่คือฝนนะคะแล้วบ้านเราไม่มีหลังคาค่ะแต่เทเลยมันก็ยังไงอยู่นะคะ มันไม่ได้นะคะ ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะคะ พุ่นละปากดีคักให้ไพ่ปากดีคัก น้ำลดต่อผุดว่าสั่นคือเพิ่นว่าอีหลีบ่เจ้าเบิง เนี่ยแหละค่ะ ก็มาลุ้นช่วยกันนะคะว่า จะเสร็จทันคริสต์มาสบ่พี่น้องสิจัดหน้าบ้านเด้เฮ็ดให้มันแบบเข้ากับบรรยากาศ นะเป็นจั่งใดเป็นตาได้เฮ็ดหลายอย่างบ่พี่น้องว่า เป็นตาเหงาอยู่ดอกคนเฮ็ดน่ะนะคันสิจ้างช่างก็จั่งใดอยู่นะคะ อาจจะได้จ้างช่างนั่นแหละค่ะ ตอนทำหลังคานะคะ แต่พื้นก็คงแบบจะทำกันเองอะค่ะก็จ้างหลายบาทแล้วนะคะ หลังบ้านก็มีนะคะ นี่คือมื้อที่แบบฝนตกคักๆก็น้ำขึ้นเด้ ก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเด้ว่าอันนั้นน่ะน้ำขึ้นน้อยๆมันเคยท่วมบักคักจนว่าเดินทางบ่ได้ไปโกลกบ่ได้ก็มีพี่ แต่มื้อนี้ไผสิไปไสมันก็ไปได้อยู่นะคะ แต่ก็ขับรถระมัดระวังนะคะ เดินทางปลอดภัยสุผู้สุคนนะคะเด้อ นี่ก็คือบรรยากาศ ไปหาแนวกินนะคะ อันคลิป home tour ก็ขอจบไปก่อน ใครนะคะที่ดูถึงตอนนี้แล้วนะคะ 13 นาทีเนี่ยนะคะ ขออวยพรนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เอาพานมมือคอยสุขีมันเสมอมันคือเก่าอนุความทุกข์หอดสมุเจ้าอย่าได้มีขอให้ร่ำรวยเงินทองสุขลาภมากหลายค้าขายก้าวหน้าเงินทองไหลมาสุขภาพสมบูรณ์เด้อสาธุ เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แม่ๆ พ่อๆ นะคะ ทุกคนเลยนะคะครูบาอาจารย์ท่านพร้อมนะคะ ไปวัดช้างให้นะคะ ไปแก้บนค่ะ แต่จะไม่บอกละค่ะว่าไปแก้บนเรื่องอะไรเดี๋ยวขอให้พวกเจ้าติดตาม EP ตอนต่อไป ไปปัตตานี ลอดทองสังลอดทองสัง